ครับสวัสดีครับฟาโรห์นะครับจากรายการ Take Guy Out Thailand นะวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฟาได้กลับมาที่ Phoenix at One แห่งนี้นะ เพราะว่าสีผมเนี่ยเริ่มจะหลุดแล้วจากตอนแรกกลายเป็นสีเทาสวยๆมากๆใช่ไหมซึ่งตอนนี้ได้เป็นสีแบบบลอนๆทองๆมา จริงๆสีนี้ก็สวยนะ แต่รู้สึกว่าในตัวเองเนี่ยมีสิ่งที่มันทองมากอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะทองไปมากกว่านี้แล้วนะคะเลยทำให้กลับมาหาพี่แจ๊คอีกหนึ่งครั้งละกันแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจากสีแบบบลอนด์ทองแบบนี้กลายเป็นสีเทาสวยๆเหมือนเดิมจะออกมาเป็นยังไงนะครับรอติดตามเลย
We are, we are, we are, we are the crazy kids, them crazy, them crazy kids. And we are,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  we are the crazy kids. We are the, we are the crazy people.
และตอนนี้นะครับฟ้าก็ได้เปลี่ยนจากสีผมสีบรอนซ์นะครับออกมาเป็นสีเทาแบบเดิมที่ต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือฟ้าจะบอกว่าใครก็ตามนะครับที่อยากจะทำผมสีไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะสีเทาแบบนี้เนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างทำยากมากๆ แล้วที่อื่นเนี่ยทำแบบนี้ออกมาคือไม่เคยได้ดั่งใจเลยนะคะ เป็นเทาควันบุหรี่บ้าง เป็นเทาควันแบบท่อไอเสียบ้าง ที่นี่อยากได้เทาแบบไหนได้เทาแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วเนี่ยใครก็ตามที่อยากได้ผมไม่ว่าจะเป็นสีอะไร และอยากให้มันออกมาตรงใจตามสีที่ต้องการจริงๆไหมนะครับกับ Phoenix at One ครับ
Don't give two whats. I came to start that ruckus, and you wanna party with us, 'cause we crazy.